สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่การพยากรณ์ของราศีตุลค่ะ และนี่คือดวงประจำเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเกริ่นแล้วเกริ่นแล้ว ก็ต้องเริ่มที่การงานนะคะ เพราะงานสำคัญเนาะ เดือนนี้คุณค่อนข้างขยัน มากด้วย นะคะ เป็นคนที่มีการวางแผนมองการไกล เอาไว้ล่วงหน้า แล้ว นะคะ เตรียมตัวไว้นิดนึงถ้าหากคู่แข่งเยอะ เตรียมตัวไว้นิดนึงถ้าหากเพื่อนร่วมงานอ่าเกเร นะคะ ยุ่งย่าม <laughs> นะ พูดจาไม่เข้าหู เกะกะอะไรอย่างนี้ ก็ คุยกับหัวหน้างาน คุยกับลูกพี่ นะคะ เพราะว่าเดือนนี้มันโอเคดี มันไม่มีปัญหาอะไรมากมาย สภาพงานยังปกติสุขดีอยู่ แต่สภาพแวดล้อมคือเรื่องของคนเพื่อนร่วมงาน คู่แข่ง มันจะมีบ้าง แต่ปัญหาตรงนี้คุณแก้ได้ ไม่มีปัญหา ตามประสาคนที่เก่ง และคนที่มองการไกลวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นไปได้ให้พูดคุยเจรจาด้วย กรณีของคู่แข่ง กรณีของเพื่อนร่วมงาน นะคะ คุยกันสักนิดนึง เปิดใจกันสักหน่อยแล้วมันก็จะ ดีเอง หรือไม่ก็โล่งขึ้น สบายขึ้น หรือคุยกับหัวหน้างาน ให้หัวหน้างานเป็นตัวกลาง คอยเคลียร์ให้ คอยอ่าแยกงานให้ เป็นต้นในเดือนนี้ ความขยันของคุณไม่เสียเปล่านะคะ ในเดือนนี้นะ ก็ เจ๋งเด้ง เดือนนี้เจ๋งเด้งค่ะ ในเรื่องงานจะให้ผ่านนะคะ ผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไปเลยนะ ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้าง ก็แน่นอนละค่ะงาน ที่คุณทำอยู่นั้นคุณก็ขยันซะขนาดนี้ โอทงโอทีอะไรลุยแหลก เงินก็ได้มาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เช่นกันค่ะ นะ ก็ได้เยอะกว่าเดิมนะคะ เดือนนี้ เป็นที่น่าพึงพอใจและคุณก็หยุดหายใจพักสักนิดนึงก็โอ้ย คอยยังชั่วหน่อย ได้เยอะเชียว อะไรอย่างนี้ พอใช้พอ อันนี้ไว้ใช้ไว้จ่าย อันนี้เอาไว้เก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ทำให้คุณโล่งอกโล่งใจว่า เออ เงินเดือนนี้ก็ นะ เต็มกำมือ นะ ทำให้คนโล่ง โล่งใจไปในระดับหนึ่งเลยล่ะ เยอะเลยล่ะ นะคะ สรุปการเงินให้ผ่านนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพละค่ะ เดือนนี้คุณไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ คุณแข็งแรงดีนะ คือก็สามารถที่จะ ลุยได้ทุกเรื่อง นะคะ ถึงจะมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ปวดหัวตัวร้อนอะไรนิดๆหน่อยๆก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอไม่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาล นะคะสรุปสุขภาพก็ผ่านเช่นกันค่ะนะ ต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้ อืม ถ้าหากคุณเจอใครสักคนที่ปิ๊งปังพูดคุยกันแล้วคลิก ชอบคนนี้เหลือเกิน ให้ใช้เวลา <coughs> ในการพูดคุยในการจีบนะคะในการขยันทักทาย นะขยันเที่ยวไปหาพูดคุยซื้อของมาฝากใช้เวลา นะคะใช้เวลาหน่อยนึง อย่ารีบร้อนไป นะพอดูท่าทีเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็ค่อย ค่อยๆคลืบคลานเข้าไปอีก อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติสุขดีอยู่ยังรักกันดีอยู่ค่ะนะ อ่าเป็นคู่ที่น่ารักกระหนุงกระหนิงแต่เดือนนี้อยากให้คุณอ่า ใจเย็นลงหน่อยเวลามีปัญหาอะไรเวลาพูดคุยอะไรอย่ารีบอย่าเร่งอย่าไปรีบอ่าเขาเรียกว่าอะไรไปเร่งแฟน เพราะฉะนั้นแล้วสมมุติว่าเขาลงอ่ะสมมติเรามีแฟนเป็นผู้หญิงเนาะ อ่าแฟนเราลืมของแล้วให้เราจอดรถรอเพื่อไปไปเอาของที่บ้านหาของในบ้านแล้วอ่านานหน่อยนึงคุณก็อย่าบ่น ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องจุกจิกนะนี่แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคนมีคู่ปัญหามันเยอะนะประมาณนี้แล้วก็รอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้เวลาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเดือนนี้จะเป็นประมาณนี้สำหรับท่านที่มีคู่นะ อืมต้องแบ่งใจเข้าหากันค่ะนะแล้วก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด นะคะอ่ะ สรุปตามหน้าไพ่นี้เป็นสรุปแล้วกันนะคะเพราะว่าเพราะว่าไม่มีอะไรให้ติติงอะไรเลย สรุปแล้วคือ ชีวิตของคนเราทุกวันนี้มันจะมีปัญหาเข้ามาและอุปสรรคเข้ามาอยู่แล้ว นะอยู่ที่ว่าเราจะ ปล่อยมันเป็นดินพอกหางหมูไปหรือแก้ไขและเคลียร์ นะอย่าปล่อยให้มันเป็นดินพอกหางหมู ต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ ให้มัน เป็นเรื่องเป็นราวไปแก้ไขไป ค่อยๆทำไป เดี๋ยวมันก็ดีเอง นะคะประมาณนี้ในเดือนนี้ไม่เยอะไม่มาก เนาะ ก็เป็นหน้าไพ่ที่ดีคือแค่ตัวคุณเป็นคนขยัน แล้วเนี่ยและตรงนี้ก็เป็นสเตรนเนี่ยแค่นี้ มันเหมือนกับว่าอุปสรรคขวากหนามต่างๆที่เข้ามาหาตัวคุณนั้นมันมันจิ๊บจอยมากๆเลย นะจิ๊บจอยมากๆเพราะตัวคุณเหนือกว่าไงคะ นะ ก็ ไม่เหลือบากอแรงที่คุณจะทำมัน แล้วเดือนนี้คุณจะรู้สึกพึงพอใจกับทุกเรื่อง กับทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ